ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ
ในวันที่เจอคนที่ใช่ ชัดเจนแค่ไหนไม่เสียเวลา
ใช้ไม้เด็ดอะไรพิชิตใจนางเอกรุ่นน้องให้ได้สานสัมพันธ์ต่อจนสำเร็จ
เอ้า พูดประมาณว่าเป็นแฟนกันนะหรืออะไรเงี้ย
หนูก็ อืมแบบอืมเขาก็โอเค
อ๋อ อ๋
อ๋อ
เออมันเหมือนจะแบบดูธรรมดาแต่ว่ามันไม่ธรรมดา
อ
เชื่อหรือไม่เกินไปไหมเรื่องเติมเงินในเกมทุกเดือนเบาได้เบาหน่อยนะถือว่าพี่ขอ
ไม่เชื่อ
อืม
ทำไมถึงตอบว่าไม่เชื่อได้ยังไงอ่ะ
เบาหน่อย
อ้าวก็แกก็เติมอ่ะ
อ้าว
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 หน่องฮะ
ครับ
เชื่อหรือไม่แพรวาอึดอัดใจมีแฟนเหมือนมีพ่อเพิ่มแต่งตัวเซ็กซี่หน่อยหวงเหลือเกินเออ
บางทีมันเกินไปห่วงจนแบบเพื่อนถามว่ามึงสวยเบอร์ไหนเนี่ย
แพรวาขอ up size เพิ่มความเซ็กซี่ใช้ประโยคไหนดุแฟนว่าพี่ไม่ให้
ของเธอก็มีอยู่แล้วนี่
เอ้า
ของเธอก็เยอะอยู่แล้วนี่
เออเหมือนพ่อดุลูกอ่ะ
ไม่อันนี้สมมุติไง
สมมุติ
เอออันนี้คือสมมุติ
อ๋อแพรวาฮะ
ค่ะ
พี่หน่องสั่งให้เลิกติดเกมแล้วหันมาติดพี่แทนจะอ้อนที่รักยังไงให้เปลี่ยนใจ
คุณ
หืม
หนูเล่นเกมนี้มาก่อนเจอคุณคุณก็รู้นะว่าใครสำคัญกว่า
อุ้ย
อ่า
มันเป็นเรื่องสมมติ
กูไม่สำคัญเลยเลย
มันเป็นเรื่องสมมติอืม
งั้นถ้าเวลาทะเลาะกันเนี่ย ง้อกันยังไง
ผมก็จะพูดไปพวกง้อ
แต่เขาจะมีหน้าด้วยมีหน้างอ
ไหน
แล้วบางทีอ่ะอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบผมต้องแอบแอบเข้ามาทำงออย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
ก็ถามว่ามีความสุขกว่าอยู่คนเดียวไหมใช่ค่ะแต่ว่ายังถามว่ายังร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมยัง
อืม
เพราะมันอย่างแบบเราอายุต่างกันมากมันเหมือนคนละ generation กันแล้ว
จริงๆอ่ะเราเป็นคนเรียกว่าอยู่ในเจนเดียวกันนะถ้า แบบทะเลาะกันจริงจังเลยนะก็จะเป็นการที่แบบเออต้องมานั่งคุยกันใช้เหตุผลคุยกัน
ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ